เห็นว่าตอนแรกไม่ไม่คิดเลยว่าตัวเองเนี่ยจะมาเป็นหมอความงาม
เพราะจริงๆแล้วอ่ะหมอความงามอ่ะเขารู้ลึกมากเลยนะเขาอ่าน paper กันเยอะมากมีงานวิจัยรองรับเราเป็นลูกค้าเองเราเป็นคนไข้เองเราอยากได้รับการ
อืม ค่ะ
treat แบบไหนเราก็จะทำแบบนั้นอยากให้คนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะรู้สึก happy ตลอดถ้าเกิดเขาทุกข์ใจอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกไปด้วยแกไม่ต้องทำให้มันแบบเยอะมากหรอกแค่เก่งมากขึ้นแค่วันละเรื่องอ่ะ
อืม อืม
มันก็ดีแหละเพราะว่าแกเก่งวันละเรื่องเนี่ยก็คือสามร้อยหกสิบห้าวันก็สามร้อยหกสิบห้าเรื่องแล้วนะบางอย่างที่เรามองว่าสวยอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มองเหมือนเรา
อืม อืม คุณหมอคะ คุณหมอว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้มันธรรมดาไหมคะ
หมอว่าไม่ธรรมดาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอเจนนี
สวัสดี่ค่ะคุณลูกนัด
วันนี้รายการหมอไม่ธรรมดาของเรามาอยู่กับคุณหมอเจนี่ คุณหมอคะวันนี้เรื่องที่เราจะคุยกัน พอจะแบบธรรมดาหรือว่าเบาๆได้ไหม
ไม่ได้สิคะรายการเราหมอว่าไม่ธรรมดาก็ต้องไม่ธรรมดาสิ
ไม่ธรรมดา วันนี้เอาทีเด็ดความลับของหมอเจนนี่ มาคุยกันวันนี้เลยได้ไหม
ได้เลยค่ะเปิดเผยที่นี่ที่เดียวเลย
ว้ายไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ
อ่ะเข้ากันที่เรื่องแรกเลย เห็นว่าคุณหมอเจนี่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นหมอความงามนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าชีวิตเนี่ยไม่ค่อยมีสีสัน ก็เลยมาเป็นหมอความงาม อันนี้จริงไหม
จริง
ทำไมคะคุณหมอ
ก็จริงๆอ่ะเป็นหมอเฉพาะทางจบหมออายุรกรรมแหละแล้วก็ทำหมออายุรกรรมมาอยู่ประมาณปีนึงแต่รู้สึกว่าเออมันน่าเบื่อซ้ำซากจำเจแล้วก็รู้สึกว่าเราอ่ะทำได้ไม่เต็มที่ซึ่งเราอ่ะจริงๆเป็นคนแบบใส่สุดทุกอย่างเลย
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
ทำอะไรก็อยากทำให้เต็มที่แต่ว่าอันเนี้ยมันด้วยด้วยความแบบระบบสาธารณสุขไทยเนาะก็มันก็เลยทำอะไรให้มันแบบเต็มที่ไม่ได้เราเลยรู้สึกอึดอัดแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็บอกว่าแกมันมีอีกช่องทางนึงอะไรเงี้ยเผื่อแบบแกจะทำเพื่อเสริมหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อเผื่อเบื่ออะไรเงี้ยสรุปก็
อืม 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 ติดใจ
ติดใจ
เห็นว่าตอนแรกไม่ไม่คิดเลยว่าตัวเองเนี่ยจะมาเป็นหมอความงาม ไม่ไม่เคยสนใจด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนนั้นมีเป้าหมาย
ใช่ จริงๆตอนแรกอะก็คืออยากแบบเป็นหมออายุรกรรมเป็นหมอปอด
ค่ะ
ไอ ซี ยู ช่วยเหลือคนไข้ฉุกเฉินคนไข้หนักอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม ค่ะ
เออแต่ว่าพอมาได้เรียนได้รู้เกี่ยวกับโลกความงามก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะอืม
อืม อืมแต่ว่าหลายคนชอบมองว่าหมอความงามก็แค่ฉีดหน้า คุณหมอมองยังไง
จริงๆตอนก่อนเข้ามาก็รู้แค่นั้นเหมือนกันนะแต่พอแบบมาได้เรียนอะก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะหมอความงามอะเขารู้ลึกมากเลยนะเขาอ่าน paper กันเยอะมากมีงานวิจัยรองรับเพื่อแบบกว่าจะทำขึ้นมาหนึ่งหัตถการอย่างเช่นการฉีด
อืม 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 ค่ะ
การใช้เครื่องเขาต้องวิจัยมาแล้วอืม
อืม แล้วคุณหมอเองพอมาเข้าสู่วงการความงามเต็มตัวแล้ว เราเตรียมตัวอะไรตรงนี้ยังไงมั่ง
ก็เรียนเยอะมากค่ะ
อุ๊ย ไปเรียนเพิ่มอีก
ก็ ใช่ต้องเรียนเพิ่มก็จะมีทั้งแบบเขาเรียกว่าเป็น
อืม
private course เนาะแล้วก็เป็น
ค่ะ
private class อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นคลาสรวมๆเรื่องที่แบบงานประชุมอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็คือเยอะมากกว่าจะได้มาแบบ ถึงตรงนี้อะไรเงี้ยใช่
ค่ะ ชีวิตต่างไหมจากที่แบบเป็นหมออายุรกรรมแบบคุณหมอเป็นเหมือนในซีรีส์ไหมคะที่แบบจะต้องแบบ <chuckles> จะต้องแบบวุ่นวายจะต้องแบบใส่กาวรีบตื่นมาหัวฟูไปอย่างนั้นเลยไหม
เป็นอย่างนั้นเลย คือช่วงที่แบบใช้ทุนหรือตอนตอนช่วงที่
อืม อืม
train med อย่างเงี้ยค่ะ train med ก็คืออายุรกรรมเนาะ
อืม
ไม่ได้นอนต่อกันสามวัน
ทำไงคะ
ก็ตาค้างไปค่ะ <laughs> อัดกาแฟไป
<laughs> อืมก็เหมือนในซีรีส์เลยหัวฟูมาเลย
อืม ใช่
อืมแต่ว่าพอมาเป็นหมอความงามมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อืม จริงๆอะเรื่องการเรียนรู้ไม่เปลี่ยน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อาชีพหมอ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะมีความแบบ slow life ได้มากขึ้น เราก็ take time กับคนไข้ได้มากขึ้นอืม
อืม อืมเห็นว่าเป้าหมายก็เปลี่ยนจากที่มีเป้าหมายอีกแบบหนึ่งตอนที่เราเป็นหมออายุรกรรมพอมาเป็นหมอความงามเป้าหมายก็อีกแบบหนึ่งจนทำให้คุณหมอเนี่ยได้พบอิคิไกของตัวเอง
ใช่ค่ะ
อิคิไกมันคืออะไรอะคุณหมอ
จริงๆมันก็คือแนวคิดของทางญี่ปุ่นเนาะซึ่งแบบจริงๆมันจะมีวงกลมสี่วง
อืม ค่ะ
ก็คือสิ่งแรกก็คืองานที่เรารัก
นี่ดูตรงนี้ได้เลย <laughs> ค่ะ
เออ โอเค งานที่เรารักเนาะก็คือแล้วก็งานที่สองก็คือสิ่งที่เราถนัด
อืม ค่ะ
อืม สิ่งที่สามก็คืออันที่แบบสร้างรายได้ให้กับเรา แล้วก็สิ่งที่สี่ก็คือเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องการ
อืม
หรือว่าแบบเป็นที่ต้องการของ
อืม
ของคนอื่นอะไรเงี้ย แบบอืมใช่
อืม แล้วสิ่งที่คุณหมอรักคืออะไรคะ
ก็จริงๆสิ่งที่รักอะก็คืออยากเห็นแบบคนไข้มีความสุข
อืม
ได้รับแบบสมมติว่าเขาเจ็บป่วยมาหรือเขามาทำหัตถการอะไรกับเรา เขาก็ได้รับความสุขกลับไป อันนี้เป็นสิ่งที่เรารักอืม
อืม แล้วเราถนัดอะไร
เราถนัดเหรอ จริงๆก็ถนัดในสิ่งที่ทำนี่แหละ ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นพวกงานทำหัตถการเนาะจริงๆแบบก็ชอบ
อืม ค่ะ
จริงๆอะแต่ก่อนก็คือชอบแบบเปิดเส้น เอ่อแทงเข็มอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืม <chuckles>
อืม ว้าย คุณหมอเป็นเป็นสาย hardcore อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย <chuckles>
ก็แบบชอบทำหัตถการนิดนึง อันเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราถนัดด้วยอยู่แล้วอืม
ค่ะ อืมแล้วสุดท้ายมันก็สร้างรายได้ได้
ใช่ อันนี้เป็นแบบผลพลอยได้ ซึ่งแบบพอทำแล้วมันสร้างรายได้ด้วย
อืม
เราก็เออได้วงที่สามเนาะ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันน่ะ คนก็รักสวยรักงามมากขึ้น ซึ่งจริงๆเจนนี่มองว่ามันไม่ผิดเลยก็คือถ้าเรามาทำความงามแล้วทำให้แบบเรามั่นใจมากขึ้น
อืม
อันเนี้ยมันก็ดี
อืม
อืม ซึ่งปัจจุบันเทรนด์ตอนเนี้ยคนก็หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นอืมเพื่อเพิ่มความมั่นใจอะไรเงี้ย
อืม อืมก็ถือว่า เป็นที่ต้องการไปในตัวคุณหมอคะหลังจากทำอิคิไกจากเป้าหมายของเราที่มันไม่ใช่แบบเดิมแต่ต้องมาทำเป้าหมายใหม่เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าอะไรจากตรงนี้
ใช่ใช่ ก็จริงๆแล้วอะ เอ่อ เจนนี่มองว่าถ้าพอเราเจออีไค อิคิไกของตัวเองอะ มันก็ทำให้เราอะทำ
อืม
ดำเนินชีวิตแบบมีความสุข
ค่ะ
ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องแบบว่า เออ ฉันจะทำอย่างนี้เพื่อฉันจะได้เงินนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เราทำแล้วได้เงินด้วยเนี่ย
อืม
เรามีความสุข มีความรัก อะไรอย่างเงี้ย กับมันก็จะแฮปปี้อะค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าเป้าหมายเปลี่ยนแต่ว่าเรารู้สึกว่าลึกๆเราไม่ได้เปลี่ยนเรายังอยากทำเพื่อคนอื่นอยู่ดี
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
บวกกับที่คุณหมอบอกว่าเป็นคนที่อยากเรียนรู้ไปตลอดชีวิตคุณหมอทำไมคะคือหนูขี้เกียจอ่านหนังสือแล้วค่ะตอนนี้แบบ <chuckles> แต่ว่าคุณหมอเนี่ยอ่านหนังสือทุกวัน
ใช่ค่ะอ่านทุกวัน
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต
ก็จริงๆเจนเนี่ยใช้คติที่ว่า ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นคติเก่าแล้วแหละ แต่เจนนี่รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้จริงๆนะ
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าเราหยุดพัฒนา คนอื่นก็จะพัฒนาแซงเราไปเรื่อยๆ ยิ่งในยุคปัจจุบันอะที่แบบ
อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกอย่างมันหมุนเร็วมากถ้าเราไม่พัฒนาเลยอะ
ค่ะ
มันก็จะตามคนอื่นไม่ทัน แต่ยังไงก็ตามนะ
อืม
เจนนี่มองว่าอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป เจนนี่จะใช้อีกคติหนึ่งก็คือจะมีอาจารย์ที่ตอนสมัยนสพเนาะที่ศิริราช
ค่ะ อืม
ก็คือเขาจะบอกว่าแกไม่ต้องทำให้มันแบบเยอะมากหรอก แค่เก่งมากขึ้นแค่วันละเรื่องอะ
อืม
มันก็ดีแล้ว เพราะว่าแกเก่งวันละเรื่องเนี่ย
อืม
ก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันก็ สามร้อยหกสิบห้า เรื่องแล้วนะ
อืม วันนี้มีเรื่องที่รู้สึกว่าเก่งขึ้นเลยยัง
วันนี้เหรอ เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ จริงๆมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
แค่เมื่อคืนนอนเร็วขึ้น สามสิบ นาทีอะ เจนนี่ก็รู้สึกว่าเจนนี่ achieve goal แล้วอืม
อุ๊ย มันเป็นเรื่องง่าย ๆ มาก
ใช่ ซึ่งเราทำได้ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องแบบสร้างเป้าหมายให้มันเป็นแบบเป้าหมายใหญ่ๆแค่เราเป็นเขาเรียกว่า
ๆ อืม
micro achievement อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้แล้ว นับหมด
อืม แสดงว่าวันนี้หนูแต่งตัวสวย
ก็ได้อย่างเงี้ย
เป็นความภูมิใจของหนูแล้วค่ะ
ใช่ อย่างเงี้ยก็เป็น achievement หนึ่ง
อืม
สมมุติว่าวันนี้เดินมาลูกนัดมีคนชม
อืม
ลูกนัดหนึ่งคน อย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ย
อุ๊ยคนชมเยอะเลยค่ะวันนี้
อย่างวันเนี้ยสมมติเจนนี่เจอแล้วบอกว่าลูกนัดแต่งตัวสวยจัง
<chuckles>
อันเนี้ยก็ achieve หนึ่งเรื่องแล้วอืม
อืมเป็นเรื่อง
ว่าเราได้ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
ค่ะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆง่าย
ใช
ๆ หนึ่ง เรื่องแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เราภูมิใจ
่
แล้วก็มีความสุขไปตลอดทั้งวัน ง่าย ๆแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
แต่กว่าที่จะคิดได้แบบนี้ เห็นว่าคุณหมอเนี่ยจริงจังมากนะคะหย่อนไม่ได้เลยนะคะ
ใช่แต่ก่อน <chuckles> ใช
ทำไมคะตอนนั้น?
่ ด้วยความเป็น perfectionist มั้ง คือมันจะมีความแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่กดดันคนอื่น แต่เราอะจะกดดันตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนจะเป็นคนที่ตึงมาก
อืม
แบบว่าตัวเองทำไม่ได้จะมีเสียงในหัวตลอดเลยว่าแบบทำไม่ได้
อืม
ทำไมแค่นี้ทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
แต่ว่าพอใช้ชีวิตเยอะขึ้นเนาะ ก็พออายุเยอะขึ้นพอ
ค่ะ ว้าย ไม่ค่ะ ยังเด็กอยู่
โอเคได้ค่ะ ก็คือพออายุเยอะขึ้น
<laughs>
พอผ่านโลกมาเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็มันมีอันนึงที่เจนนี่ไปฟังพอดแคสต์มา
ค่ะ
เขาบอกว่าคนที่เป็น
อืม
perfectionist อะ มักจะมีเสียงที่กดดันตัวเอง เออ แต่ว่าเราลองเปลี่ยนดูสักนิดนึง อย่างเช่น วันนี้ทำ ทำสิ่งนี้ไม่ได้ อืมเราก็แทนที่จะบอกว่า
อืม
ทำไมทำไม่ได้ อะไรเงี้ย ก็บอกว่า แค่นี้เราก็ดีแล้ว แค่นี้เราก็เก่งแล้วแค่เนี้ยมันก็ดีขึ้น
อืม ปรับมุมมองแค่นิดเดียวชีวิตก็เปลี่ยนไปเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
อืม อุ๊ยมันเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่แบบ <tsk> อุ๊ย น่ารักมาก ๆอะ
ใช่แต่ว่ามันยากอยู่นะ
หนู
เจนนี่ว่าอันเนี้ยค่อยๆฝึกกันได้
อืม
ไม่มีปัญหา
ค่ะ อืมแต่ว่ามันมีข้อดีไหมคะ
อืม
ของการที่เราเป็น อ่า perfectionist อะ
จริงๆมันข้อดีเยอะนะ พอเราแบบ
อืม
เจนเนี่ยจะสร้างแรงกดดันขึ้นมาแต่ว่าจะสร้างแรงกดดันที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรพอเหมาะ
อืม อืม
ที่เพื่อให้เราอะก้าวไปสู่จุดหมายแล้วเรารู้สึกว่าพอเราเป็นคนเนี้ยบ
อืม
เป็นคนมีระเบียบวินัย อย่างเงี้ยมันทำให้เราอะในบางครั้งเราก้าว
อืม
ก้าวได้นำไปมากกว่าคนอื่นเขา
อืม
ใช่
แต่ก็มีข้อเสียเรื่องจิตใจ ก็อาจจะต้องปรับกันไปให้มันบาลันซ์แล้วก็พอดี
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
คุณหมอคะ พอบาลันซ์เรื่องการใช้ชีวิตแล้ว เห็นว่าคุณหมอเนี่ยนอกจากจะเป็นคนที่เรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็จะมีวิชาหนึ่งที่เรียนรู้จนเป็นตัวแม่ ตัวมาม แบบตัวมารดาสุด ๆ มันคือวิชาอะไรคะคุณหมอ?
ให้ทายก่อนวิชาไหน
อย่างคุณหมอนี่ก็น่าจะเป็น อ ไม่รู้เลยค่ะ ความรู้เรื่องแพทย์หนูก็ไม่ค่อยจะมี
<chuckles> โอเค มันคือวิชากายวิภาคหรือวิชา Anatomy ซึ่งจริงๆอ่ะเจนนี่ชอบมากเพราะว่าเจนนี่ชอบความแบบคือมันเป็นภาพวาดเนาะหมายถึงว่ามันเป็นภาพแบบว่าเราแบบกล้ามเนื้ออยู่ตรงไหน
อืม อืม อ๋อ
เส้นเลือดเส้นประสาทอยู่ตรงไหนแล้วก็ชั้นไขมันอะไรนู่นนี่นั่นเป็นยังไงมันเป็นภาพจำอะค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าเออมันสนุกดีเวลาแบบเราได้รู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนมันเหมือนเล่น
อืม
photo hunt
อันนี้คือรู้หมดเลยใช่ไหมคะว่าเส้นประสาทอยู่ตรงไหน ถ้ามองหน้ามาปุ๊บ
ได้เลยแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่ามี variation อืมใช่
อุ๊ย อื ม อืม คือเราเหมือนศึกษาลึกจนแบบรู้จน จนเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เลย
เรียกว่าเชี่ยวชาญได้ไหมก็รู้พอตัวละกัน
อืมทำไมถึงสนใจเรื่องนี้คะ
ค่ะ เพราะว่ายิ่งถ้าสมมติว่าพูดเกี่ยวกับหมอความงามละกันถ้าเราไม่รู้เรื่องเนี้ยซึ่งเป็นเรื่อง
ค่ะ
basic knowledge เออก็อาจจะอันตรายถ้าเกิดว่าเราแบบไปทำอะไรที่เราแบบไม่รู้แล้วไปฉีดผิดชั้นหรือว่าไปทำอะไรเข้าเส้นอะไรอย่างเงี้ยตัวเองอืม
อืม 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 อืมอย่างนี้คนที่เขาไม่มีความรู้เรื่องกายวิภาค แล้วพอมาฉีดอะไรเข้าหน้าอย่างงี้ มันอันตรายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ?
ถือว่าอันตรายนะคะถ้าสมมติว่าถ้าให้แนะนำก็คืออย่างเช่นตอนเนี้ยถ้าเกิด
อืม อืม
ในประเทศไทยมันได้แค่หมอเนาะต่างประเทศอาจจะมีแบบพวกพยาบาลอะไรที่สามารถฉีดได้ก็ถ้าเป็นหมอก็แนะนำแบบมาเรียนรู้ให้มันรู้ลึกรู้จริงก่อน
อืม ค่ะ อืม อืม
ส่วนคนที่ไม่ใช่หมอจริงๆก็ไม่แนะนำให้ไปฉีดด้วยนะอืม
อืม มันอันตรายยังไงคะคุณหมอ?
ก็อันตรายอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือแบบว่าอาจจะเข้าเส้นได้อันตรายแบบตาบอดได้เข้าแบบหลอดเลือดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรื่องความสวยงามอะไรเงี้ยอีกหรือว่าบางคนที่แบบไม่ใช่หมอจริงเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขามาทำเฉยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้แบบไม่ได้ใช้สารที่เป็นสารที่ถูกกฎหมายอ่ะอืมมันอาจจะสวยตอนแรกแต่ว่ามันอาจจะผิดรูปตอนหลังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 ค่ะ น่ากลัวมากเรื่องนี้ต้องระวัง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เหมือน เหมือนคนเป็นหมอเองเนี่ย นอกจากจะศึกษาเรื่อง เรื่องกายวิภาค เรื่อง อ่า เรื่องที่แบบจะฉีดเข้าหน้าแล้ว นอกจากนี้หมอความงามเขาศึกษาอะไรอีกไหมคะที่ลงลึกไปกว่านั้น
ก็จริงๆอ่ะจะมีเรื่องเทคนิคการฉีด
อืม
ที่ที่แบบว่ามันอัปเดตตลอดเออซึ่งอันเนี้ยก็สามารถแบบไปดูได้ตามแบบงานประชุมตามงานวิจัยหรือว่าตาม
อ๋อ อืม ค่ะ
private class แต่ละคนจะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันแล้วก็
อืม
adapt มาได้แล้วก็เทคนิคที่เคยเห็นว่าแบบปลอดภัยดีเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันอัปเดตตลอดตอนปัจจุบันเขาอาจจะไม่เป็นที่นิยมหรือว่าไม่ไม่ทำกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม อื ม ค่ะ
อืม
นอกจากคุณหมอจะแบบใส่ใจในเรื่องความรู้ อัปเดต Trend อัปเดตความรู้ นอกจากนี้เห็นว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคนที่ ขอโทษนะคะ แคร์คนอื่นมาก ๆ พูดได้ไหม ทำไมต้องแคร์คนอื่นขนาดนั้นคะคุณหมอ
ไม่ได้
เดินเชิด ๆ ก็ได้ไหมคะ?
ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเองอะหมายถึงว่ามันเป็นตัวเองคือแบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องทำแบบนี้เพื่อให้เขาแบบรู้สึกดีแล้วเราถึงจะแบบเหมือนว่าเขาเรียกอะไรอะเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบเนี้ยแต่เราเป็นแบบนี้เอง
<chuckles> เป็นตัวเอง ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะเป็นตั้งแต่เด็กๆอืม
เราเป็น ใช่เป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คืออยากให้คนที่อยู่ใกล้ๆอะรู้สึก happy ตลอดถ้าเกิดเขาทุกข์ใจอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกไปด้วย
อืม อื ม
อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ไหมคะ?
เป็นอยู่ค่ะ
เป็นอยู่ เห็นว่า follow up คนไข้เกือบทุกเคสเลย ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้คะ เหนื่อยไหม?
ไม่เหนื่อยเลย เพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกค้าเอง เราเป็นคนไข้เอง
ค่ะ
เราอยากได้รับการ treat แบบไหน เราก็จะทำแบบนั้น
อืมแล้ว
อืม
treat ถึงขั้นไหนคะ ถ้าวันนี้แบบเข้าไปให้คุณหมอเจนนี่ดูแล
อ๋อ ปกติเจนนี่ก็จะแจ้งก่อนว่าทำแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร
ค่ะ
แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไง
อืม
ระหว่างทำจะเป็นยังไง ถ้าเจ็บบอกนะ
อืม
บอกได้ตลอด อะไรอย่างเงี้ย เจนนี่จะติดพูดมากแบบ
อืม
"เจ็บไหม ถ้าเจ็บบอกหมอได้เลยนะ" อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างทำเสร็จก็จะแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวทั่วไปเนาะ เราก็จะบอกว่า
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวช่วยดูแลให้
อืม เห็นว่าเครียดมาก
อืม
ๆ ถ้าสมมุติว่าแบบเคสอะไรมีปัญหาขึ้นมา
ก็เครียดระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าเครียดแล้วไม่ได้
อืม
manage ต่อ ก็จะกังวลว่าเขาอะจะรู้สึกยังไงมากกว่า
อืม อืม
ใช่ อืม
อุ๊ยน่ารักมาก ๆ มันเหมือนเป็นการใส่ใจ มันเหมือนเป็นการแคร์ แล้วก็เป็นนิสัยที่เหมือนติดตัวเรามาตลอด เป็นตั้งแต่เด็ก ๆ เลยไหม
ใช่ เป็นตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ
อืม แล้ว แล้วถ้าคนอื่น ม ไม่ ไม่แคร์เรากลับ เรา ร เราจะแบบมีความคิดเห็นยังไง?
ตอนเด็ก ๆ ก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าแบบเรา
อืม
เราแคร์เขา ทำไมเขาไม่แคร์เราเนาะ
อืม
แต่ว่าพอปัจจุบันก็จะรู้สึกรู้ได้อะว่าแบบแต่ละคนน่ะมีความเซนซิทิฟ
อืม
เรื่องเนี้ยต่างกัน
อืม
ใช่ เราห้ามความรู้สึกเขาไม่ได้ แต่ว่าเราทำได้
อืม
ตอนเนี้ยก็คือเป็นแบบทำเพื่อทำให้
แต่
ไม่ได้หวัง อืม
อุ๊ย น่ารักมาก ๆแต่
นางเอกเปล่า <laughs>
นางเอกสวยมากค่ะคุณหมอ มงลงมาก แต่ว่าถามอีกอย่างหนึ่ง คือเวลาที่เราเป็นคนที่แคร์คนอื่นมาก ๆ แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่าง กังวล เครียดด้วย คุณหมอมีไหมคะ?
ก็ต้องยอมรับว่ามีบ้าง
อืม
ใช่ แต่ว่าเราก็สามารถจัดการได้แบบว่า ก็จริง ๆ อะเจนนี่จะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ารู้ว่าต้องทำอะไร แต่ว่ายังไม่ได้ทำก็จะยังเครียดอยู่
อืม
แต่ว่าโชคดีที่แบบคนรอบข้างอย่างแฟน
อืม
อะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนแบบอีกแบบหนึ่ง ก็เขาจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่ารู้แล้วว่าต้องทำอะไร ปล่อยวางได้เลย เราก็รอแค่รอทำอย่างเดียว
อ
อืม
ื ม ก็เหมือน
ก็ช่วยปรับมุมมองเรา
ค่อย ๆ ปรับ ปรับปรับ
ใช่เรื่องนี้ก็ยังต้องปรับอยู่
ๆไป
ใช่ค่ะ
อืม แต่เห็นข้อดีอะไรของการที่เราใส่ใจคนอื่นไหม แบบแคร์คนอื่น
ก็จริง ๆ มันก็เป็นข้อดีนะ สมมุติว่าถ้าเราได้รับการแคร์แบบเนี้ย
อืม
เราคงรู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ
อ
อืม
ื ม ก็เลยเราอยากให้คนอื่นมีความสุข ก็เลยทำแบบนี้กั่บคนอื่นแทบทุกคน
ใช ใช่ค่ะ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณหมอเจนี่อะถึงมีเคสที่แบบเขา love คุณหมอมาก ถึงขั้นบินมาจากต่างประเทศเพื่อมาหาคุณหมอ
อ๋อ ใช่ เคสเนี้ยเป็นเคสที่ประทับใจมากค่ะ ก็คือตอนแรกอะเขาเข้ามาทำหน้า
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนคนไข้ทั่วไปแหละ ก็บอกว่าเนี่ยเขาอยากดูแลตัวเอง
อืม
เพราะว่าเขาอะดูแลคนอื่นมาเยอะแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ฉีดหน้าทั่วไป
อืม อืม
แล้วเจนนี่ก็ถามเขาว่า เอ๊ะ ปกติอะอยู่ใกล้สาขาไหน จะได้นัดสาขานั้น
อืม
เพราะว่ามันต้อง follow up หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ใกล้สาขาไหนเลย
ค่ะ
เจนนี่ก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
อยู่ต่างจังหวัดเหรอ หรือว่าอะไรเดินทางมาลำบากไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าหนูไม่อยากบอกหมอเลย จริง ๆ อะหนูอะบินมาจากต่างประเทศเพื่อจะมาทำหน้ากับหมอ
อืม
แล้วพรุ่งเนี้ยก็จะบินกลับแล้ว
อืม อืมความรู้สึกตอนนั้นยังไงอะ?
อืมอันเนี้ยมัน touch มากเลยนะ รู้สึกแบบเออ
อืม
เขาดูไว้ใจเรา แล้วเขาแบบใช้เวลาตรงเนี้ยเพื่อที่จะมาทำหน้ากับเรา
ค่ะ
เขาให้ความสำคัญกับเรา
ค่ะ
เราก็ต้อง เทกแคร์ เขาอย่างดี
อืม แต่จริง ๆ เราก็
อืม
เทกแคร์ แบบนี้เท่ากันทุกคน
ทุกคนใช่ๆไม่ว่าจะเป็นเคสเล็กเคสใหญ่
อืม
เขาจะมาทำแค่แบบฉีดสิว
อืม
ฉีด Meso อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เจนนี่ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือรู้สึกว่า
เหมือนเป็นคาแรกเตอร์ไปแล้ว
ใช่ คือรู้สึกว่าทุกคนสำคัญเท่ากันหมด เพราะว่าเขาไว้วางใจที่มาทำหน้ากับเรา
อืม
อืม
ดีมาก ๆ ค่ะ อา พอพูดถึงเรื่องของคลีนงคลินิก เข้าแบบใช้บริการ ถ้าวันนี้เนี่ยลูกนัดอยากทำสวย คุณหมอแบบแนะนำยังไงบ้างคะ?
จริงๆลูกนัดก็สวยอยู่แล้วนะคะ
ว้า จริงไหมคะ
ใช่สวยอยู่แล้วนะ
ไม่ต้องทำแล้วเหรอคะ?
จริงๆมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วแต่ว่าเรากังวลด้านไหน
อา
มันสวยแล้วสวยได้อีกค่ะอืมจน
เออแล้ว trend ตอนนี้แบบ trend ไหนมาแรงบ้างคะ?
จริงๆ เทรนด์ตอนนี้เหรอ เทรนด์เป็นแบบ quiet beauty ก็คือสวยแบบไม่ตะโกน
อื ม
ทำแล้วแบบว่าคนอื่นดูไม่รู้ว่าทำอะไรมา
อันนี้ดูรู้ไหม
ดูไม่รู้สวย
อาอาอืม
หน้าเด็กอะไรเงี้ยเออ ดูสุขภาพผิวดีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แบบนี้แสดงว่าต้องเติมน้อย ๆ ใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย มันมีทริคนะ
อืม
ก็คือ
มันมีทริก
ก็คือต้องทำให้แบบพอเหมาะ
อืม
อืม พอเหมาะกับเขา พอดีกับเขา แล้วเดี๋ยวมันจะสวยเอง
ค่ะ
บางคนทำเยอะ
อืม
บางคนทำน้อย อันนี้แล้วแต่ ใช่แต่ว่าสุดท้ายถ้าทำพอดีอ่ะ
อืม
มันจะออกมาโอเค
อืมแล้วเรามีวิธีการพูดกับแบบว่าคนที่มาทำสวยกับเรายังไงว่าแบบ
อืม
แบบนี้ก็พอ แบบนี้ก็โอเคเลย อันนี้คุณหมอแบบมี
โดยปกติอะเจนนี่จะแบบถามก่อนว่าเขากังวลอะไร
อืม
แล้วก็มีตรงไหนที่เขา
ค่ะ
concern เป็นพิเศษอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็เราก็จะขออนุญาตแนะนำนะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีตรงนี้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยเห็นด้วยไหม อยากทำเราก็ปรึกษาแบบเขาเรียกว่า
อืม
discuss ไปด้วยกัน แล้วก็
อืม
ดูมองหาทางออกไปด้วยกันว่าจะทำอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเหมือนงานพวกนี้มันเป็นงานศิลปะ ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ถูกต้องค่ะ
งานศิลปะในมุมมองของคุณหมอตรงเนี้ย เวลาที่เราทำอะ แน่นอนแหละว่ามันต้องมีความรู้ หนึ่งอย่าง แต่ด้วยความที่ความงามมันเป็นศิลปะด้วยที่ใครจะมองสวยหรือว่าไม่สวยก็ได้ ตรงเนี้ยเราเอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานของการทำงาน
จริงๆก็ขึ้นอยู่กับคนไข้เลยเจนนี่จะยึดคนไข้เป็นหลัก
อืม
เพราะว่าบางอย่างที่เรามองว่าสวยอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้มองเหมือนเรา
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะปกติเจนนี่ก็จะถามว่าแบบนี้ชอบแบบไหน
อืม
ชอบทรงแบบไหน มี reference ไหม
อืม
หรือว่าอะไรเงี้ย เพื่อให้มันจูนแล้วตรงกัน แล้วก็อันไหนที่แบบดูเป็นเทรนด์ตอนนี้
อืม
แต่เรามองว่าในอนาคตมันอาจจะเกิดปัญหาได้ เราก็จะต้อง
อืม
ชี้แจงแล้วก็แจ้งเขาอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
หมอว่า trend ความงามตอนนี้มันธรรมดาไหมคะ?
จริงๆตอนนี้ก็ยิ่งไม่ธรรมดาเข้าไปใหญ่เลย
ทำไมคะ?
ตอนนี้จริงๆเราจะเน้นงานแบบเขาเรียกว่า
อืม
biostimulator เยอะขึ้นแล้วก็เน้นแบบพวก
อืม
quality skin quality อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อา
ทำแต่พอดีอย่างที่บอก แก้ปัญหาทุกชั้นผิวค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าคนไหนมีปัญหาที่กระดูกก็จะทดแทนด้วยการเติมสารเติมเต็ม
อืม
หรือว่าชั้นไขมันอะไรเงี้ย ก็จะเป็นการเติมเต็มเหมือนกัน
อืม
ส่วนชั้นผิวอะไรเงี้ย เราก็จะเป็นฟิลเลอร์งานผิวหรืออะไรเงี้ย
อื
อืม
ม ก็เป็น trend ความงามที่คุณหมอเจนนี่มาอัปเดตให้กับเรา
ใช่
ซึ่งคุณหมอก็บอกเองเลยว่า ยังไงคะ?
ไม่ธรรมดาเลย จริงๆก็ แล้วก็มันมีทริคอย่างที่บอกนั่นแหละอืม
อืมเมื่อกี้เราพูดถึง trend แบบว่าสวยแบบไม่ต้องตะโกนกันแล้ว แต่มันมีอีก trend หนึ่งนะคะ คุณหมอแบบ Gen Z เนี่ยเขาชอบมาก Gen แบบ แบบ trend แบบพศจีนอย่างเงี้ย คุณหมอคิดเห็นยังไงกับ
อืม
trend นี้
จริงๆเจนนี่ก็มองว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขามองว่าสวยไหม คือถ้าสมมติว่าคนไข้มองว่าสวย
อืม
ลูกค้ามองว่าสวย เจนนี่ว่ามันก็ทำได้อืม มันก็ทำได้
อืม
แล้วก็มันมีหลายอย่างที่เจนนี่ก็มองว่าสวยเหมือนกัน
อืม
ใช่
จุดเด่นของ trend นี้คือ คืออะไรคะ?
จุดเด่นก็คือหน้าเด็ก อืม ทำแล้วดูหน้าเด็กคุณภาพผิวดี
อืม ค่ะ อ
อืมใช่จริงๆเจนนี่มองว่าเราก็ต้องมาหาตรงกลางว่าตรงไหน
ื ม ค่ะ
ว่าตรงไหนแบบทำแล้วมันไม่อันตราย ตรงไหนทำแล้วมันจะสวย ในอนาคตมันไม่เกิดผลเสียอะไรเงี้ย อืมซึ่งมันก็ทำได้นะ
อืม
เทรนด์พศจีนก็ตอนจริงๆเป็นที่นิยมตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ
ตอนนี้ยังฮิตอยู่ไหม
แล้วก็ ยังฮิตอยู่
อืม
จริงๆตอนนี้เริ่มฮิตกว่าเกาหลี อืมใช่
อืม
ก็รู้สึกว่าสวยเหมือนกันนะ ได้อยู่
อุ้ยแต่เทรนด์นี้มันต้องต้องเยอะกว่ากว่าปกติไหมหนูเห็นแบบเวลาเขาจะเติมปงเติมปากเลยมันจะแบบ
มันก็เป็นอีกเทคนิคนึงเฉยๆ ถามว่ามัน
อ๋อ
มันเยอะกว่าไหม ไม่ได้เยอะกว่า แต่แค่คนละเทคนิคค่ะใช่
อืม อื
แต่ว่าเขาจะเน้นแบบมี
ม
dolly ชัดๆ อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ใช
อืม
่
แล้วก็ขมับเต็มๆ
อ๋อ
หน้าผากนูนๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ ซึ่งบางทีเราก็ต้องมา
อืม
discuss กับคนไข้ว่าทำแล้วเหมาะกับเขาไหม หรือว่าเขาต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมต่อเนื่อง
อืม
เพื่อทำให้แบบหน้าได้แบบพศจีนแบบที่เขาต้องการ
อืมแล้วมันมีความอันตรายไหมคะคุณหมอเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเทรนด์พอสอจีนอะบางจุดเนี่ยมันมันแน่นไปหมดเลยมันตึงไปหมดเลย
อืมจริงๆเราสามารถ adapt ได้ค่ะ จริงๆก็เขาจะมีการใช้เทคนิคเข็มแหลมส่วนใหญ่
อืม
แต่ว่าเราสามารถมา
อืม
adapt เป็นใช้เทคนิคเข็มทู่เพื่อให้ลดโอกาสการเข้าเส้นได้ อันนี้ก็ทำได้
อืม
แต่ว่าต้องเข้ามาปรึกษากันก่อน เพราะว่าบางจุดที่หมอมองว่าอันตรายจริงๆ หรือว่าไม่เหมาะกับคนไข้จริงๆ หมอก็จะไม่แนะนำทำ
อืมแต่สวยเนอะเทรนด์พอสอจีนหนูก็อยากแบบโตอิน
ใช่ ใช่ เอาไหม
<laughs> คุณหมอคะคุณหมอว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้มันธรรมดาไหมคะ
หมอว่าไม่ธรรมดาค่ะ